ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ตั้งในช่วงที่ ดาวศุกร์ ย้ายราศี ตั้งแต่ช่วง 21 กันยายนถึง 16 ตุลาคม จะพยากรณ์ในช่วง นี้เท่านั้นนะคะ ก็เป็นการทำนายโดยภาพรวม ชาวลัคนาราศีกุมภ์ต้องบอกว่า เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสได้องค์ความรู้ใหม่ๆ ได้ศึกษา หรือเป็นช่วงที่ท่านใดที่อยู่ ในวัยที่กำลังศึกษาเรียนรู้ หรือ คุณเรียน ในด้านของการศึกษา เช่นกำลังเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยก็คือว่ามีโอกาสดีๆในด้านการเรียนการศึกษาได้นะคะ แล้วทีเนี้ยก็มีโอกาสที่จะ ได้ รับองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ หรือพัฒนาตนเอง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เดินทาง ไปต่างถิ่นแดนไกล หรือว่าเดินทางไปต่างประเทศได้เช่นกัน รวมไปถึงยังจะแปลว่ามีโอกาสได้เครดิตได้ความน่าเชื่อถือได้ขั้นได้ตำแหน่งเข้ามาสู่ดวงชะตา ดวงชะตายังโชว์มาอีกว่าช่วงนี้คุณจะเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณจะ มี การวางแผนหรือว่ามีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น นะคะ แล้วก็ดวงชะตาช่วงนี้คุณจะโฟกัสในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ สร้างอาชีพ สร้างช่องทางใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา คุณจะพัฒนาตัวเองต่อยอดตัวเอง พัฒนาในเรื่ององค์ความรู้ เอาองค์ความรู้ที่คุณมีมา สร้างเป็นเงิน สร้างเป็นรายได้ อีกช่องทางหนึ่งเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ดวงชะตาเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะไม่ขาดเงินนะคะ สามารถที่จะหาเงินได้มาก หรือหาเงินได้ตลอดเลยนะ ในช่วงดังกล่าวเนี่ย คุณมีความรู้ในความสามารถในการสร้างเงินสร้างทองตลอด จะไม่หยุดพัฒนาตน จะไม่หยุดหาเงิน ดวงยังบอกอีกว่ามีโอกาสที่จะนำเงินที่มีไปลงทุนในด้านของอสังหาริมทรัพย์ หรือมีโอกาสที่จะได้ดำเนินการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เช่นบ้าน ที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงาน มีโอกาส ได้บ้านได้รถได้ร้านค้าได้สำนักงานใหม่เกิดขึ้นได้ด้วยที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ด้วย การได้มาจะได้มาจากการเช่าการซื้อหรือมีคนโอนให้ก็ได้หรือได้ที่อยู่อาศัยใหม่นะคะ แล้วดวงชะตายังแปลว่าในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสเดินทางไกลนะคะ เช่นเดินทางข้ามเกาะข้ามทวีปอยู่เหนือ เดินทางไปใต้ หรือมีเหตุให้เดินทางไปหยุดไปต่างประเทศก็ได้ในระยะเวลาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะไม่เช่นนั้นจะแปลว่า การเรียนรู้การศึกษา ต่างๆจะเรียนเข้าใจง่ายนะคะ หรือมีไหวพริบปฏิภาณที่มากขึ้นนะคะดวงมันโชว์มาแบบนั้น เรียนรู้ศึกษาอะไรในช่วงดังกล่าวก็มีมุมที่ดี ทีนี้ในเรื่องของบุตรท่านใดที่มีลูกนะมีหลานต้องบอกว่าลูกหรือหลานเนี่ยเจ็บป่วยได้ มีโอกาสมีปัญหากับลูกกับหลานหรือว่าลูกหลานสร้างความหนักใจเหนื่อยใจมาให้กับเจ้าชะตาไม่ทางตรงก็ทางอ้อมมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจกับบุตรบริวารเกิดขึ้นได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม แต่ถ้ามีลูกน้องเนี่ย จะเจอลูกน้องคือมันจะมีเรื่องยุ่งยากใจกับลูกน้องลูกน้องนำความลำบากใจอึดอัดคับใจมาให้ หรือจะแปลว่าลูกน้องของคุณเนี่ย จะไม่รับผิดชอบงานที่คุณมอบหมายให้เขาเป็นต้นด้วยเช่นกันนะคะ หรือลูกน้องบางคนลาออกลูกน้องบางคนเจ็บป่วยได้นะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะสำหรับคนที่มีคู่ ช่วงนี้ มีโอกาสที่จะมีปัญหากับคู่ของคนรักเกิดขึ้นได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจในความรักมีรักก่อทุกข์ หรือเป็นช่วงที่มีความรู้สึกว่าอึดอัด อยากจะเลิกอยากจะตัดขาดความสัมพันธ์ ทะเลาะกันมากขึ้นไม่เข้าใจกันนะคะ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าคนรักจะเจ็บป่วย รวมไปถึงมีโอกาสมีเรื่องเสียเงินไปกับคู่ คู่นำปัญหา คุณต้องไปแก้ปัญหาให้คู่คุณต้องไปตามใช้หนี้ใช้สินคู่ของคนรักเป็นต้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คู่จะนำปัญหาสร้างปัญหานำความเดือดร้อนมาให้หรือกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นได้ แล้วก็ คนโสดถ้าคนโสดเนี่ย ถ้าโสด แล้วโฟกัสในเรื่องอื่นถือว่าดี นะคะโฟกัสในเรื่องการพัฒนาตนเองโฟกัสในเรื่องการหาเงินหาทองโฟกัสเรื่องงานถือว่าดีแต่ถ้าคนโสดที่ท่านใดที่คิดจะมีรักต้องบอกว่า ความรักยังถ้ามีรักจะมีถ้าเจอรักหรือว่าเจอใครพูดคุยกับใครหรือคิดที่จะคบหาใครในช่วงดังกล่าวเนี่ย มันมีโอกาสที่จะไม่มีความสุขนะไม่มีความสุขใน การมีแฟนหรือการมีคู่ นะคะเหมือน มีคู่แล้วเนี่ยรู้สึกมันลำบากใจมันอึดอัดใจมันเหนื่อยใจเหลือเกินจะเป็นในลักษณะนั้น หรือมันมีเหตุให้มีเรื่องยุ่งยากใจในความรักนะคะรวมไปถึงคนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเป็นม่ายเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายต่างชาติต่างภาษาเข้ามา ทำความรู้จักกับคุณ และมีโอกาสที่เขามีครอบครัวเขาไม่ได้คบกับคุณเพียงคนเดียวไม่ได้คุยกับคุณคุณเป็นแค่ตัวเลือกอย่างนี้นะคะความรักยังไม่ดีมากนะ แล้วก็ดังช่วงนี้ดังกล่าวนะคะมีโอกาสที่จะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ไม่เช่นนั้นจะร้อนที่ร้อนทางมีเหตุให้เดินทางบ่อยขึ้นนะคะ แต่ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยเหมาะแก่การเรียนรู้มากๆเหมาะแก่การพัฒนาตนแล้วก็ หรือจะเรียกได้ว่าคุณจะเป็นผู้มีความเจริญนะคะในด้านของความรู้ มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือได้รับการเคารพนับถือหรือว่าได้รับการยกย่องจากสังคมวงงานของคุณ เช่น ผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย นะคะ ชื่นชมคนให้การช่วยเหลือคุณเป็นต้น ต่อมาเรื่องงาน เป็นช่วงที่จะมีหัวคิด ในการ create งานสร้างงาน หรือมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นได้ทดลองได้หยิบจับได้บุกเบิกได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆทางการงาน นะคะ ไม่ว่าจะทำงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวเนี่ย งานจะดีจะขยับขยายนะคะขยับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นท่านที่เป็นเจ้าของกิจการจะมีลูกน้องบริวารเพิ่มขึ้นก็ได้ นะคะหรือสามารถที่จะคอนโทรลลูกน้องให้อยู่ในความดูแลของคุณได้อย่างนี้ก็ได้มีโอกาสได้ลูกน้อง ที่ดียังมีลูกน้องที่ดีให้การช่วยเหลือก็ได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงงานเนี่ย ไม่ว่าจะทำงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวก็จะมีความคิดพัฒนางานให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้คุณจะมีความกระตือรือร้นในการทำงานมากเป็นพิเศษนะคะ หรือมีโอกาสได้ขั้นได้ตำแหน่งได้เครดิตได้ความน่าเชื่อถือ นะคะหรือเกิดการลงทุนร่วมหุ้นกับใครบางคนเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ก็หลักๆแล้วเนี่ยดวงชะตาก็จะ มีประมาณนี้ท่านใดสนใจที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัว จะเป็นการดูจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดเฉพาะบุคคลสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ นะคะแต่ในที่นี้ทำนายภาพรวมเท่านั้นนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ